สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พาเข้าป่าวันละนิดจิตแจ่มใสเด้อจ้าเด้อ มากับเอื้อยพรเด้อจ้าเด้อ เปลี่ยนคนมาจ้ะ เดี๋ยวเด้อ ขอหันกล้องก่อนพี่พรจ๋า พุ่น เอื้อยพรอยู่พุ่นจ้ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอมาดามแล้ว
มา มาจ้า มา <laughs> แพทเจอเห็ดแล้วดอกหนึ่งเนี่ยพี่พร เห็ดเผิ้งข้าวก่ำจ้ะ จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง
นี่จ้ะ มาเจอมาดามนะคะ
สวัสดีค่ะ
กำลังเก็บเห็ดอยู่ค่ะ
เก็บเห็ดเผิ้งข้าวก่ำเด้อจ้ะเด้อ
เก็บเห็ดดูดิ มาดามได้แล้ว
เออ
ไปหาต่อกัน
โอ้ย เฒ่าแล้ว <laughs> เฒ่าแล้ว เอาเฝ้าป่าไป เป็นเสือเป็นแนวต่อไป มาเจอเห็ดเผิ้งของแท้แล้วพี่น้อง มาดูกันสิว่าเราสิใส่ได้บ่จ้ะ อ้าว ว้าย โอ้ย ไม่ได้แล้วเน่า เราเป็นเชื้อราจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ย่างผ่านเห็ดมาได้จังใดนี่ เมื่อกี้แดดมันส่องตาเนาะ นี่เห็ดจ้ะ นี่ <laughs> ดีนะบ่เหยียบแล้ว ว้าย ดีนะ โอ้ย ฝนบ่ตก เห็ดก็เริ่มถดถอยแล้วจ้ะ ฝนบ่ตกเนาะ ดอกแรกแหกหมาน เห็ดเผิ้งหวานมาเด้อ อ้าว นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ดินแห้งแล้วก็ยัง โอ้ย นั่นดอกน้อยเอาไว้ก่อน ดอกน้อยแล้ว ไว้เนาะ แต้มที่สอง เจออีกแล้วจ้า ตะปุตะปิ ตะมุตะมิ นี่จ้ะ สวยอยู่เด้อ มาเบิ่งเห็ดเผิ้งเลือดดูพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่พุ่นน่ะ ตุปุอยู่ เห็ดเผิ้งเลือดแพทก็ได้ นี่อีกบ่ นี่จ้า พ่อแม่พี่น้อง ย่างมาดนเติบเพิ่งเห็นนี่ล่ะ เห็ดเริ่มวายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วายแล้วจ้ะ วายแล้ว แถบนี้มันแห้งอะจ้ะ มันก็เลย เห็ดก็บ่ค่อยเกิดแล้ว อ้าว เมื่อกี้ย่างผ่านบ่เห็น โอ้ย นี่จ้ะ <laughs> นี่ ตุปุอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่ ไข่อยู่เด้อล่ะ เนาะ เก็บไปจังหน่อยเด้อ สิพาตัดขาเด้อจ้ะเด้อ เก็บไปก่อน ฟินๆ ก่อนเนาะ อ้าว มองดีๆ ก็มีอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ สวยสวยสวย เห็ดหน้านี่ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วจ้ะ ตอนเห็ดวายนี่เนาะ สวย สวยเหลือเกิน นี่จ้า สองดอกจ้ะ โอ้ย นี่ นั่น สวยๆ เห็นบ่พี่น้องจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ขาวจูนพูนอยู่ นี่ มา แพทสิพามาตัดขาแล้วล่ะจ้ะเนาะ มา มา มาตัดขากัน เห็ดที่ได้เนาะ มื้อนี้ได้เห็ดบ่ทันหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าเห็ดเริ่มวายแล้ว ป่านี่ละกะ อีกอย่างหนึ่ง นึกว่าบ่ทันมีคนเข้า เห็นฮอยคนเข้ามาคือกันจ้ะ จ้ะเด้อ ตัดขาจ้า โอ้ย พี่น้อง เห็ดช่วงนี้ต้องทำใจเด้อนี่ โอ้ย เหลืองเบิดเลย เกือบแม่นบ่ได้ <laughs> โอ้ย แมงจ๋อเบิดเลย เบิ่งพี่น้อง ก็สิตัดถิ่มหลายเห็นบ่ มาดูดอกอื่นกัน เป็นไงมั่ง เอาดอกนี้โอเคอยู่จ้ะ ดอกนี้ฟินฟิน เสียงไผย่างทางปุ่น มาก็เอ่ยพร แต่ว่าเราคือสิย่างไปทางใต้ไวแท้ เสียงจากทางเทิงบ่ จ้ะ ดอกน้อยก็จิตเล็ดตัวนี้ <laughs> จ้า อันแพทตัดขาจ้ะพี่พร เอาบอกไปบอกมาตัดอันมาสั่น <laughs> ตัดขาค่ะพี่พร นี่จ้า เห็นบ่พี่น้องจ้า งามอยู่ ดอกงามก็งามเนาะ นี่ ตะปุอยู่เห็นบ่ <laughs> จักดอก สี่ห้าดอก ดอก เจ็ดดอก แปดดอก ห้า เก้า โอ้โห นี่ เหลืองอีกแล้ว จ้ะ เหลืองอีกแล้ว เห็ดเผิ้งเลือดนี่จังแม่นงาม เห็นบ่ อีกสองดอกสุดท้าย นี่แม่นดอกแรกที่เห็นบ่ จำบ่ได้ละจ้ะ จำบ่ได้ นี่ นี่ โอ้โห คือตัดหลายแท้นะ นึกว่ามันสิแมงนะ แมงอีหลี ฝั่งนี้แมงจ้ะ นี่ นี่ ตัดออก จ้ะ กล้องไปทางหนึ่ง มือคนไปทางหนึ่ง นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดที่เฮาได้ปะ หาต่อจ้ะ พอได้ลุ้นอยู่เด้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ตั้งจนเถินหลงตาเพิ่นเนาะ นี่ โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ที่รอมาดามเนาะ ให้มาเก็บนี่ไหม โอ้ย นี่จ้ะ ฟินๆ ได้เก่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งทีละ งามอยู่ งามงาม ไป ดอกนี่ดู อ๋อ ว้าว ดอกนี่ก็ได้อยู่จ้ะ ว้าย นี่ <laughs> โอ้ นี่ ทางนี้บ่ค่อยงาม แต่ฝั่งนี้งามหลายจ้ะ เดี๋ยวไปตัด หาไปเลือกเอาเนาะ นี่ ว้าว ดอกนี่ดีนะ เพิ่นบ่เห็น พี่น้อง สวยจริงๆ ลาวงามคัก เบิ่งๆ ถ้าบ่สังเกตเพิ่นก็คือสิบ่เห็นนะจ๊ะ นี่ <laughs> ว้าว เบิ่งๆ จ้ะ นี่ นี่ สวยสวย ดอกนี่งามงาม พุ้นน่ะ <laughs> มีอีกบ่ อุ้ย เสื้อ เบิ่งเบิ่งเสื้อ พุ้น เสื้อเห็ดไหมพี่น้อง แล้วเราก็ขึ้นมาอีก ถ้าฝนตกลงมาเนาะ นี่ ดอกนี่งามหลงตาเพิ่น แพทนึกว่าสิบ่มีคนขึ้น ป่ามันแห้ง ก็มีคนขึ้นคือเก่าจ้ะ มาตัดขาฟินๆ กันเนาะ จ้า นี่ดอกเมื่อกี้นี่เนาะ นี่ สุดยอดเลยเด้อนี่ เด้อจ้ะเด้อ สวยอยู่นะพี่น้องเนาะ ดอกนี่งาม สวยงามจ้ะ นี่ นั่นนะ สุดยอด ดอกนี้ก็งามนี่จ้ะ ดอกนี้ก็สวยนะจ๊ะ ปุ่นน่ะ โอ้ ขาขาวจั๊วะเลย เอา มีเหลืองอยู่หน่อยนึง เหลืองหน่อยๆ จังซี่แบบ เอาได้อยู่จ้ะ นี่ มาลุ้นดอกนี้นำกันเด้อพี่น้อง สิได้บ่เนาะ มาลุ้นนำกัน ดูฝั่งนี้ก่อน โอ้ ขาวจั๊วะฝั่งนี้ ได้อยู่จ้ะ พี่น้องจ๋า ได้ ได้ <laughs> แบบนี้แล้ว นี่ แล้วก็ตัดทางนี้ออกหน่อยนึงจังซี่เนาะ นี่ ส่วนใดที่บ่ดีก็ตัดออกไปนั่น หัวหลุด <laughs> เบิ่งฝั่งนี้เอา ความงาม ไปลุ้นๆ กันต่อเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ ตัวนี้บ่แม่นจ้ะ บ่แม่น ป๊าด พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง พอเรามาเที่ยวก่อนเราไม่เห็นน่ะพี่พร ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งเด้อ คิดว่าขาน่ะสิเอาได้นะ นะ นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป๊าด ใหญ่เต็มจอเลยบัดนี้ เห็ดเผิ้งยักษ์ใหญ่ ป๊าด เที่ยวก่อนบ่เห็น เอาได้ เอาได้เสยล่ะครับ ได้แท้ นี่ นี่ เดี๋ยวแพทสิเอาเมือบ้านนำ ตัวนี้สิเอาเสื้อแล้วไปปล่อยอยู่เฮือน เอาไปหลายดอกเลยพี่น้องพุ่นนะ ป๊าดติโท ดูสิ มันนี่พี่น้องจ๋า ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ เว้ย ฟินฟินดอกนี้ <laughs> เที่ยวก่อนมาบ่เห็น แล้วหลีนะจังสิผู้ใดสิไปเห็นเจ้าเนาะเบิ่ง เฮ้ย ลงตะกร้าไปซะ เจ้าจงลงตะกร้าไป ใช่ รอยเขาตัดขา มีแต่ขาใหญ่ๆ ไปตาสะออนเถอะเด้อพี่น้องเด้อ เน่าแล้วจ้ะ โอ้ย หน่อยเดียวดอก อ้าย นี่ เขากำลังสิโชว์ นี่ อ๋อ ดีนะที่เห็นดอกนั้น อยู่ใกล้ๆ กันนี่เอง นี่จ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอ้า อันมา มา มา เดี๋ยวพ่อละเอิ้นมาเบิ่ง เห็ดเผิ้งเลือดเกิดเป็นครอบครัวแล้ววะ ไหนพี่พร โอ้ย เออ เออ ป๊าด
โอ้ย ดูสวย
อุ้ย สวยมากเลยพี่พรเอ้ย
จ้ะ ดูดิ
อุ้ย ได้ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ พุ้นนะ ป๊าด เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะ
เอาค่ะ สวยจริงๆ
สวยสวย ถ่ายรูปหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า นี่ งามคัก
พอมองเข้าไปใต้นะ
สามดอกอยู่หั่น แล้วก็นี่ หกดอก อ่ะ พี่พรเก็บเลยค่ะ
จ้ะ
สวยเหลือเกิน
เก็บแล้วนะคะ
เก็บ เก็บเลยจ้ะ อุ้ย งามแฮงเนาะพี่พรเนาะ
จ้ะ
ตุ๊ปุติปิ
ตุ๊ปุติปิ
เอา อวยพรก็ได้เห็ดด้วยเนี่ย
แล้วดูไอ้นั่นไปข่าว ก็ได้ตรงนั้นแหละ
พี่พรอยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งเด้อ
จ้ะ
เนี่ย ใต้นี้ดอกหนึ่งเนี่ย เนี่ย ให้อวยพรแล้วเก็บ เห็ดเผิ้งเลือดอวยพรเมื่อกี้อยู่เป็นขอบเป็นขั้วงามคักเนาะพี่น้องเนาะ สวยๆ เลย ตะมุตะมิเลย นี่จ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เหลือลงตาเพิ่นเนาะนี่ โอ้ย เราถือได้อยู่ นี่เบิ่งดอกที่เพิ่นตัด มื้อนี้ห้อยคนขึ้นมาจ้ะ มีคนขึ้นมาอยู่นี่ เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็บ่ได้เอาเนาะ มันดอก มันก็เฒ่าแล้วเนาะนี่ คนเพิ่นก็หาคือเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาเร็วก็ได้เนาะ ผู้ใดมาช้าก็ แต่แพทก็เปิดพรก็พอได้อยู่เด้จ้ะ ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ หลวงจีนดอกนี้เอาได้บ่ โอ้ย แล้วฟอแล้วพี่น้อง แพทบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ นี่เบิ่งฮอยเพิ่นตัดขา นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ฮอย อ่อนซ้อนเนาะ อีกแล้วจ้าพี่น้อง ดีนะที่เจอเธอ นี่ โอ้ย นึกว่าจะไม่เจอกันซะแล้วนี่ โอ้ <laughs> จ้า เดินมาเลยพี่พรจ๋า จ้า ดอกนี่ดูแม่นเพิ่นบ่เอาหรือจังใด โอ้ย เพิ่นบ่เอาละจ้ะเนาะ ถืกกินจนสิเบิดแล้ว จ้ะ <laughs> จ้า เบิ่งดอกนี่ดู โอ้ ได้อยู่นี่ นี่จ้ะ กันดอกนี่สิใส่ได้บ่เด้อจ้ะเด้อ ขาแข็งอยู่เด้อจ้ะ ได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวมาตัดเลือกเอาเนาะ นี่จ้ะ อาด หลงตาเพิ่น คือว่าเพิ่นบ่เอา แต่คิดว่าน่าจะหลงตาจ้ะพี่น้อง โอ้ บ่ได้ <laughs> บ่ได้จ้ะ บ่ได้ ขากว้างเลยพุ้นนะ <laughs> โอ้ย เสียดายเนาะ จ้า พ่อแม่พี่น้อง มันๆ อยู่เด้อ กำลังบอกกับเอื้อยพรว่าย่างเลาะไปนี่ล่ะ เผื่อมันหลงตาเพิ่น มันก็หลงอีหลีจ้ะ เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง สองดอก แพทเห็น นี่ งามๆ เนาะ สวยๆ อยู่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่แมงกุดจี่จ๋อเรา เอาได้คือเก่า แบ่งกันกิน นี่ เคลียร์แล้วถิ่มทันทีเลยจ้ะ สวยๆ สองดอก เห็ดบ่ค่อยมีก็สิพาพี่น้องลูบคลำอย่างเงี้ยเด้อ <laughs> บ่คือช่วงเห็ดหลายเก็บแบบมาราธอน ช่วงเห็ดหน่อยๆ ก็ค่อยๆ ลูบค่อยๆ คลำไปเนาะ <laughs> เห็ดหลายก็เก็บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ จ้ะพ่อแม่พี่น้องไล่ตา จ้า มันจะวายแล้วพี่น้อง เห็นไหม ยินบ่เอื้อยพรแล้วว่า เห็ดมันจะวายแล้ว จะวายจริงๆ แหละพี่พรเอ้ย ก็ตามฤดูกาลเพิ่นนั่นแหละ เอ้า เว้าไปเว้ามาออกเหนอไปเลย ตามฤดูกาลเพิ่นว่า ว่าสิว่าตามฤดูกาล ฤดู <laughs> เบิ่งป่าไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ดูป่าไปด้วยนะจ๊ะ ดูป่าไปนำ มื้อใดก็พาแต่พ่อแม่พี่น้องเข้าป่า ได้บ่ได้ก็มาคือเก่า มันก็พอได้อยู่นั่นล่ะ มันมาเนาะ มันสิว่าบ่ได้ มันได้คือเก่า มันแม่นบ่นี่ โอ้ย แม่นบ่น้อ แม่นบ่นี่ โอ้ แม่นเด้อ <laughs> แม่นจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นึกว่าบ่แม่น คิดว่าสิบ่เบิ่งแล้ว แม่นจุกเจีย แม่นอยู่จ้ะ พี่ ฮอยขา ฮอยแล้วเฒ่า เห็นบ่ ป๊าด ฮอยเฒ่าหลายคักแท้ ฮอยเห็ดเฒ่า เพิ่นตัดแล้วเพิ่นบ่เอา เพราะว่ามันเฒ่า อย่าว่าแต่เพิ่นเนาะ เฮาคือกันล่ะเนาะ นี่จ้ะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ ฮอยเห็ดเฒ่า ก็เป็นเชื้ออยู่นี่ล่ะจ้ะ นี่ เมื่อกี้นี่ว่าเห็นดอกหนึ่งนะพี่น้อง แม่นอยู่ดอก แม่นนี่ นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ นี่ บอกเลยพ่อแนมดีๆ สิมีรางวัล ครับพี่น้อง เบิ่ง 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 เห็นหยังบ่นี่ พี่พร สวยมากเลยจ้ะ เนี่ย คู่นี้ เบิ่งพี่น้อง ป๊าดติโท ใช่ เขาไม่เอากัน แต่เราเอา นี่ โอ้ งามปานนี้บ่เอาจังได้ เบิ่งพี่น้องเนาะ เฮ้ย สวย สวยงามมาก เบิ่งติล่ะ ขาน่ะถืกเจาะกินอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวไปตัดออกเนาะ เอ้ย ดอกนี่เพิ่นคือบ่เอา หึ นี่ แล้วงามอยู่เด้พี่น้อง แล้วนอนอยู่จั่งซี้นี่แหม นี่ มันแม่นเห็ดเผิ้งเด้นี่ แพทเอาแหละ เพิ่นบ่เอาแต่แพทเอา มื้อนี้เอื้อยพรหมานคักพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ป๊าด
ในรถอีกนะ
ในรถอีกนะ เราอะ เราไปหามา แล้วกว่าสิมาฮอดแพท แล้วก็หาเลาะมาเรื่อยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย พี่พร
อวบ
อวบสวยแฮงพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย คันแข้ว ปะ มาตัดขาให้ที่เหลือ อันนี้น้องน้อยได้มื้อนี้เบิ่ง <laughs> น้องน้อยได้ มื้อนี้เอื้อยใหญ่หมานหมาน
ตามอายุ
จ้ะ ตามอายุ หมานหมานหมาน
นี่นี่นี่
มา อุ้ยน่ะ มา มา มาตัดขาเห็ดกันพี่น้องจ้า
เขาจะไปไหนตรงไหนกล้องเรายังไม่ได้เลย
นี่เบิ่งเห็ดเผิ้งเลือดที่แพทเก็บเมื่อกี้ พี่น้องเอ้ย ตัดขาเห็ดแล้วก็สิพาเมือแล้วเด้อ
ขาเห็ดก็จะไปแล้วนะ
โอ้ย พี่พรดู พี่น้องเห็นหยังบ่ แมงกุจีแล้วจ่อกิน
เออ
ได้แค่นี้เบิ่ง
อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม แถบนั้นน่ะมันสวย นี่เบิ่งดอกนี่เด้อ รุ่นดอกนี่นำกันเด้อจ้ะเด้อ ว่าเราสิเป็นไดนี่เบิ่งห้อยเรากิน โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง
ตัดขาเห็ดแล้วใส่ยังแพทจะเสร็จก่อนพี่นะ
เสร็จจ้ะ เพราะว่าแพทตัดไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะ
เลย
นี่
ว้าว เอาออกก่อน
เสร็จก็ตัดให้เสร็จไปเลย ไม่เป็นไร
มีเวลาไหมอ่ะ
นี่
ตะปุตะปิ
งามอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย หม่องนี้ไม่สวยเลย เห็ดเผิ้งใกล้สิอวสานแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าป่านี่เด้อ บ่แม่น บ่ฮู้ว่าป่าอื่น เพราะว่าพี่พรเราเลาะมาทางอื่น แล้วว่ายังมีอยู่จ้ะ แต่ว่าป่านี่เราสิอวสานแล้วจ้ะ ป่านี้แค่ป่านี้ แล้วก็ป่าที่แพทไปกับพี่จอยเนาะ แต่ว่าถ้าฝนตกลงมาอีกอะสิ
ก็ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่พี่พร
ฝนตก
ไม่แน่ ไม่แน่ ถ้าฝนตกแล้วก็ออกอีกละจ้ะ ลุ้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่จ้า มาลุ้นๆ นำกันเด้อ ลุ้นๆ ว่าให้ฝนตกลงมาแห้งๆ มาดามสิได้มีเห็ดเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่เด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่จ้ะ
มีดเขาดีเขามีที่ปัดปัดปัด
จ้ะ ปัดตับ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 นี่ดอกนี่ ดอกนี่สงสัยแมงโคนกินแล้วอิหยังกิน ว่าถอนขึ้นแล้วไม่เอาอ่ะพี่พร
อ๋อ
เนี่ย หรือว่าไซส์ไม่ได้ของเขาเขาไม่เอา
จ้ะ มีนะ
จนแห้งหมดเลยอ่ะ เราเอา เขาไม่เอาเราเอา
จ้ะ
ยังสวยอยู่เลยนะ ดู เห็นไหม
พิมพ์ลาย นี่ก็ได้แต่หัวเลย
หัวก็ยังดีที่ยังมีหัวให้เรา ดูดอกนี้สิ ดอกนี้ได้บ่ ขาต้องตัดออกเยอะเลยพี่น้องเอ้ย ขาพุ่นน่ะ ห้ามเสียดายนะจ๊ะ เห็ดเผิ้งเบิดกะสิ มีเห็ดอื่นต่อคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
เนาะ มีเห็ดอย่างอื่นให้ดูอีกอะ
มีเห็ดดำ เห็ดหนังไก่ เห็ดหูหนู เห็ดนางรม รอบสอง
เก็บเห็ดหนังไก่ฟินมาก
จ้ะ อันนี้นี่ เบิ่งพี่น้อง
หัวเน่าไม่เอา
ได้อยู่ เดี๋ยวสิเอาดอกใหญ่ๆ ให้เบิ่งทีหลังเด้อพี่น้องเด้อ ตัดทีหลัง โอ้โห โอ้โห
เอามาดามเงียบ <laughs> เลยเงียบเลย
อวดเห็ดอยู่ อวดเห็ด มาดามก็บ่ได้เว้าหลายล่ะพี่น้อง หิวข้าว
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 พากันหิวข้าว
หิวข้าว
พี่ก็ไม่ได้เตรียมมาเลย พี่ออกแต่เช้าเลย
ไม่เป็นไรค่ะ กลับไปกินบ้าน
รอมาดามตอบ
วันนี้จะทำกับข้าวให้ลูกให้แฟนกินอยู่ เพราะลูกมา
จ้ะ
เมื่อวานนี้แกทำให้ลูกแกกิน วันนี้คิวแพทแล้ว พี่น้องดอกนี่ ฟินคักเด้อ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ ว้าย ฟินไหมจ๊ะ พี่น้องจ๋า นี่
ไม่เมื่อยแล้วนั่ง
เมื่อยอยู่จ้ะ แต่ทนเอา <laughs> แพทนั่งย่องๆ เอาพี่น้อง นี่เบิ่งดอกนี่ โอ้ย สวยเนาะพี่น้องเนาะ สวยงาม
โอ้ ดูเขาตัดไว้เลย
นี่จ้ะ พี่พรเอาที่เขาตัดไว้เบิ่งพี่น้อง อันนี้เต็มจอเลยเด้อพี่น้อง เอายื่นมือมาตบปุ๊กปุ๊กปุ๊ก เบิ่ง
เต็มจอเลย
เต็มจริงๆ นะพี่พร ดู แพทจะเอากลับบ้านดอกนี้ แพทจะเอาเชื้อไปทิ้งไว้หลังบ้านอีก อุ้ย ขายังสวยยังใช้ได้ นั่นน่ะ ขาสวย นี่ขาแข็งเป๊กเลยพี่น้องจ๋า
ถนัดตัดแบบคอนเดนเหรอ
ไม่ แพทลอง แพทจะได้ให้แฟนคลับเห็นถนัด เพราะว่าถ้าตัดแบบนั้นเขามองไม่เห็นไงพี่พร
ใช่
ถ้าตัดแบบนี้
พี่ไม่
เขาจะได้มองเห็น
พี่ตัดไม่ถนัดอย่างนี้
แพทก็ลองไปอย่างนั้นแหละ นี่พี่น้องเบิ่ง อุ้ย พู้นนะ สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด มา มา สิให้เบิ่งเห็ด เอื้อยพรก็ได้เยอะ ตัดออกแล้วก็สวยด้วยนะ นี่ นี่ เบิ่งเห็ดเรา อุ้ย เห็ดเผิ้งเลือดดอกนี่แหม คือใหญ่แท้คะ ดอกน่ะก็เห็ดตุปุอยู่ โอ้ย
มาดามเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วจ้ะ รออยู่ นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ของแพทเนาะ สวยงามคือกันเด้อ นี่จ้ะ ตะมุตะมิ คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า รักนะ จุ๊บๆ สวัสดีจ้า เอื้อยพร
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า